Nissan X-Trail ตัว e-4ORCE ภายนอกภายในเป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่าน ถ้าใครใช้ Kicks เนี่ยคุณจะรู้กันดี ความพิเศษอย่างหนึ่งของ X-Trail เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้มาเนี่ย Honda CR-V เนี่ยหนาวเหมือนกันนะ ที่ประเทศญี่ปุ่นจัดเต็มนะ แต่ที่ไทยพอมาแล้วจะตกเรือขนาดไหนเห็นปะ คุณผู้ชมว่าหน้าตาสวยไหมอ้าว สวัสดีครับ ยืนตากฝนกันฝาด้วยครับนาเต้ยครับ นี่คือภาพรวมคุณผู้ชมว่าเรื่องดีไซน์โอเคไหมจอกลางอันนี้เป็น display เป็น interface ใหม่ ดูการนั่งเปิดออกมา เฮ้ย ถ้าเกิดคุณขับ X-Trail รุ่นก่อนหน้าอยู่ feeling ต่างกันพอสมควรเลย คือถ้าเป็นตัวเก่ามันจะมีระยะฟีนซ้าย ขวา ซ้าย เห็นป่ะ ดูการเข้าโค้งนะ ใส่หน่อยดิ เดี๋ยวผมหลบให้ก่อน เพราะมันคล่องตัวนะครับ มันไปได้ง่ายนะ e-Power Nissan ไม่ใช่รถที่อัตราบริโภคน้ำมันแบบประหยัดอยู่ที่ประเทศนี้คุณต้องเขาเรียกว่าเคารพกฎจราจรสุดๆเลยนะ เทียบกับ CRV แล้วเป็นยังไง ผมว่าความสนุกสนานในการขับขี่คันนี้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey P ผู้ชมนะครับ สวัสดีจากประเทศญี่ปุ่น คลิปนี้เราจะพามาดูนะฮะรถยนต์ SUV ขุมพลัง e-Power แล้วก็เป็นตัว e-4ORCE ด้วยก็คือเป็นมอเตอร์คู่นะฮะ เจ้า Nissan X-Trail รุ่นนี้ คาดการณ์ว่าจะนำมาขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะครับ ผมจะพาชมนะเจาะลึกรอบคันว่าตัว Nissan X-Trail ตัว e-4ORCE รุ่นนี้นะครับน่าสนใจขนาดไหน ภายนอกภายในเป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่านแน่นอนนะ เรียกว่าเป็นข้อมูลรองรับนะก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วกันนะ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปพาชม Nissan X-Trail e-Power e-4ORCE รุ่นขับ 4 มอเตอร์คู่ คันนี้ครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นคุณผู้ชมที่หลายๆคนนะฮะเห็นภาพผมจากเพจที่ผมโพสต์ไปแล้วบอกว่าอยากให้เอามาขายอยากให้เอามาขายผมต้องแอบบอกเลยนะฮะว่าไปถามนิสสันมาแล้วนะครับมีแผนมาทำตลาดอย่างเป็นทางการในไทยนะครับสำหรับตัว Nissan X-Trail โฉมนี้แหละหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะแล้วก็จะมีตัว Serena ด้วยเอาเป็นว่าก่อนจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยไหนๆวันนี้เราก็อยู่นะครับกับ X-Trail มา 2 วัน 1 คืนกันแล้วนะครับมี Serena ด้วยสลับกันเนาะเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ารู้สึกยังไงแล้วก็พาชมคันจริงกันนะครับสำหรับตัว Nissan X-Trail รุ่นนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของมิติตัวถัง Dimension เนี่ยนะคุณจะได้เรื่องของความยาวโดยรวมเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 4,660 มิลลิเมตรความกว้าง 1,840 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ย 1,720 มิลลิเมตรส่วน Wheelbase หรือระยะฐานล้อเนี่ยจะอยู่ที่ 2,705 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ประมาณ 1,880 กิโลกรัมประมาณตัน 8 ถ้าใครใช้ Kicks เนี่ยคุณจะรู้กันดีอยู่เลยนะฮะว่าหลักการทำงานเป็นอย่างไร คล้ายๆ eHEV Honda นะครับหลักการทำงานใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ feel การขับขี่แบบรถไฟฟ้าแค่คุณไม่ต้องหาจุดชาร์จไฟแค่นั้นเองสำหรับขุมพลังของตัว Nissan X-Trail เนี่ยนะฮะก็ถ้าเกิดคุณเทียบกันกับ Kicks หลักการทำงานเหมือนกันแต่แค่ด้วยความที่เขา sizing ใหญ่กว่า segment ใหญ่กว่าเครื่องเบนซินเขาก็มี CC ที่เยอะกว่านะครับโดย Nissan X-Trail e-Power รุ่นนี้นะฮะจะมาพร้อมเครื่องเบนซิน 3 สูบ 1.5 ลิตร 144 แรงม้า มีหน้าที่ในการปั่นไฟอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว eHEV Honda นะครับเขาจะมีหน้าที่ในการปั่นไฟเป็นหลัก แล้วก็จะส่งกำลังลงล้อด้วย แต่ขุมพลัง e-Power ของ Nissan จะไม่มีนะครับส่วนที่จะส่งลงล้อเลยสำหรับเครื่องยนต์เขาจะทำงานนะครับแค่ปั่นไฟเท่านั้น แล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งของ X-Trail เนี่ยเขาจะมี e-4ORCE ก็คือเป็นมอเตอร์คู่นะครับคันเนี้ยเขาจะใช้มอเตอร์คู่หน้านะฮะ BM46 204 แรงม้าแรงบิด 330 นิวตันเมตรนะครับส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หลังเนี่ยรหัส MM48 136 แรงม้าแรงบิด 195 นิวตันเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link Disc Brake 4 ล้อ เพราะฉะนั้นพอเป็น e-4ORCE แล้วนะครับพละกำลังสูงแรงบิดสูงเนี่ยผมขับขึ้นเขามาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยชิลมากเลย แล้วบอกกันเลยคุณผู้ชมว่า เรื่องของภายในคันนี้ดีไม่หยอกเลยนะ เราไม่ได้อวยกันนะ แต่บอกเลยว่าเขามาดีจริง เอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้มาเนี่ย Honda CR-V เนี่ยหนาวเหมือนกันนะ เพราะว่าขุมพลังเขาลักษณะแนวเดียวกันเลย แล้วก็คนละ character กัน แล้วแต่ความชอบนะครับ ตัว Honda CR-V ก็ขับดีประหยัด คันนี้ก็ขับสนุกเหมือนกันนะ แต่ถามว่าประหยัดไหม เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังในรถนะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะฮะ ตัวถังคุณว่าสวยไหม หน้าตาของตัว X-Trail เนี่ยหน้าตาประมาณนี้ character ของเขานะที่ญี่ปุ่นก็จะทำตลาดเนี่ยเน้นคู่สีที่เป็นแบบ two-tone เสา A สี gloss นะฮะหลังคา มีซันรูฟมี rack ซึ่ง rack เนี่ยนะฮะก็เพื่อการตกแต่งจะดูเท่ขึ้นมาจะดูเป็นรถลุยๆขึ้นมานะครับแล้วก็รุ่นนี้มีกล้อง Wide Angle Camera ระบบช่วยเหลือขับขี่ต่างๆ ที่ประเทศญี่ปุ่นจัดเต็มนะ แต่ที่ไทยเราไม่รู้ว่าพอมาแล้วจะตกเรือขนาดไหนนะฮะฝากระโปรงนี่ ยกเหลี่ยมสันมาประมาณนี้ นะครับเป็น 2 เส้นซ้ายขวาแล้วก็จะมีความเป็นเว้าลงไปนิดนึง มีเส้นสายที่มันค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยของ X-Trail ตัวเนี้ยคือระบบการดีไซน์ไฟหน้าเขา มันจะเป็น 2 ชั้นแบบเนี้ยไฟหน้าอยู่ด้านล่าง ด้านบนคือไฟเลี้ยวแล้วก็ตัว Daytime Running Light มันจะเป็นขอบแบบนี้ขึ้น เดี๋ยวผมเปิดระบบให้ดูนะฮะ สวยมาก แล้วก็ข้างโคมเนี่ยจะเขียนว่า Nissan Intelligent Mobility X-Trail ชื่อนี้เราคุ้นอยู่แล้วนะที่ไทยเขาก็ใช้อยู่ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟหน้านะฮะ ไฟหน้าเขาจะเป็นตัว Multi Reflector LED นะ ยังไม่ใช่ตัวโปรเจคเตอร์นะฮะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เจาะจริง เพื่อให้มันไปออกตรงโป่งซุ้มล้อนะครับ ลดเรื่องของความร้อนสะสมของจานเบรก แล้วก็ภายในโป่งซุ้มล้อด้วยนะ แล้วก็มี Aerodynamic ที่ดี นี่ส่วนใหญ่ดีไซน์แบบนี้ก็หมดเลยเห็นปะนี่เป็นแบบเหมือนตาโค้งลงมา ซึ่งเอาจริงๆเหมือนอะไร เหมือน X7 ไหมเหมือน BMW X7 มา2ชั้นนะครับ แล้วก็กระจังหน้า V Motion ยังอยู่มาแบบนี้เลย และเป็น V Motion ล่าสุดด้วยก็คือจะมีความสปอร์ตมากขึ้น กรอบเป็น gloss black run ยาวลงมาเป็นตัว V นะครับ กระจังหน้าชิ้นตรงนี้ ดีไซน์ผมว่ามันเป็น3มิติที่ดูดีนะ ดูพรีเมียมดี gloss black นะฮะ โลโก้นิสสันเป็นแบบใหม่แล้ว มีแผ่นปิด เพราะฉะนั้นระบบเรดาร์ครบ กล้องมองรอบคันอยู่ด้านล่างตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็จะมีขอบที่เป็นโครเมียมอีก 1 ชั้น เพราะฉะนั้นด้านหน้าโดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคนะส่วนไฟตัดหมอกจะเยื้องเข้ามาข้างในนิดนึง แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ โดยคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดด้านหน้านะฮะ แล้วก็ชิ้นด้านล่างจะเป็นพลาสติก เป็นสีดำด้านๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นการตัดด้วยสีโครเมียมแซมเข้ามาอีก เพราะฉะนั้น layer ด้านหน้าผมว่ารายละเอียดมีเยอะนะยิ่งถ้าเกิดคุณซื้อสีขาวเนี่ยผมว่าน่าจะตัดใช้ได้เลยคันนี้สีแดงก็สวยในอีกรูปแบบหนึ่งนี่เห็นปะคุณผู้ชมว่าหน้าตาสวยไหมผมว่าสวยกว่าตัวเก่าเยอะ แล้วมันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ อันนี้ดูดีเลย นี่ประมาณนี้นะครับ มุมด้านข้างก็จะได้ลักษณะประมาณนี้มุมด้านข้างผมว่าสวยนะพอเป็นหน้าตาแบบนี้ผมว่ามันคล้ายคลิกเหมือนกันเนาะมาด้านข้างต่อโป่งซุ้มล้อเป็นพลาสติกสีดำด้านแล้วก็ลวดลายล้อผมว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่มาไทยผมก็ไม่รู้ว่าจะมาลวดลายไหนนะครับ ถ้ามาลวดลายนี้ผมว่าโอเคเลยนะสเปคเขาคือ 235 55 R19 ดิสเบรก4ล้อ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นตัว MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Multi-Link คันนี้ กรุภายในก็คุมมาให้อย่างดีเป็นพลาสติกแบบนี้เนาะโป่งซุ้มล้อตีออกมานิดนึงนะแล้วก็เส้นสายด้านข้างผมว่าก็มีส่วนทรงเอวที่ค่อนข้างเซ็กซี่ใช้ได้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์นิสสัน ตรงนี้เป็น gloss black ด้านบนเป็นตัวโครเมียม เสา B เป็น gloss black มือจับเปิดประตูเป็น keyless นะฮะพกกุญแจไว้ที่ตัวนะฮะแล้วก็มือจับแบบเนี้ยเปิดปิดได้โดยฝาครอบกระจกมองข้างพับออโต้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมีกล้องรอบคันติดตั้ง มี blind spot ด้วยคันนี้ นี่คือด้านข้างของตัว Nissan X-Trail นี่คุณผู้ชมว่าสวยไหม ภาพรวมด้านข้างนะฮะด้านล่างก็จะมีบันไดที่ตีออกมานะฮะเป็นตัวพลาสติกสีดำด้านแล้วก็เป็นตัวโครเมียมลันยาวขึ้นไป ความที่เป็นรถจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย standard เขานะคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะ standard เขากระจก3บานหน้าจะใสกระจก3บานหลังจะเข้มเป็นแบบนี้อยู่แล้วเป็นปกติเดี๋ยวผมพาไปลองนั่งบนโดยสารตอนหลังให้ดูด้วยสเปคล้อด้านหลัง 235 55 R19 เหมือนกันแล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อ การกรุด้านหลังก็ตามสไตล์ นะครับเป็นวัสดุบุนุ่มเพราะฉะนั้นการเก็บเสียงมันจะดีกว่าเวลาเจอหินเจอกรวด จุด ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวาเปิดออกมานี่ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านบนนะฮะเสาอากาศเป็น shark fin สปอยเลอร์ด้านหลังนี่ มีทรงเอวแบบนี้ไฟเบรกใหญ่ๆนะฮะแล้วก็กระจกหลังมีไล่ฝ้ามีใบปัดน้ำฝนแต่มันจะปัดไปด้านนู้นนะ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาลักษณะแบบคลิกเลยพอดีมันกลืนไปหน่อยขออภัยด้วยนะเพราะคันสีแดงเนี่ยจะเป็นโคมประมาณนี้ โลโก้นิสสันแปะนูนออกมาเป็นแบบใหม่แล้วก็เขียน X-Trail แบบนี้เลย นี่ e-Power อันนี้เป็นความใหม่ของเขา e-4ORCE มือจับเข้าใจไม่ยากสอดเข้าไปกดได้นะฮะเดี๋ยวเปิดระบบให้ดูนะครับด้านหลังตรงของตัว X-Trail มาประมาณนี้ ส่งมาดีนะฮะด้านล่างก็จะเป็น bumper ใหญ่ๆที่เป็นพลาสติกสีดำด้านมีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะ6จุดเหมือนกันมีโครเมียมแล้วก็จะมีขอบที่เป็นแบบพลาสติกสี เงาเงา นี่ด้านล่าง การเก็บงานใต้รถ ช่วงด้านหลัง multi-link เนาะ รุ่นนี้มี kick sensor หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูพกกุญแจไว้ที่ตัวอยู่นะมือไม่ได้จับนะ นี่มีเห็นป่ะแต่เปิดง่ายเลย แล้วก็ trunk หลังเนี่ย สัมภาระที่จุสัมภาระเนี่ยใหญ่ใช้ได้คุณดู มีช่องอะไรเป็นปลั๊กอันนี้ปลั๊กประเทศญี่ปุ่นนะ แล้วก็มี power outlet มาไทยน่าจะไม่มีน่าจะมีแค่ power outlet ถ้าถามผมนะ ถาดอันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเสริมนะฮะ ด้านล่างของตัวรถล่ะ ก็เป็นกล่อง ไม่ได้มียางอะไรนะฮะถ้ามาไทยก็ชุดปะยางฉุกเฉินตามแบบฉบับ นะโดยคุณสามารถปิดด้วยการกดก็ได้หรือจะเตะก็ได้เช่นเดียวกันดูมือผมนะ ปั๊บเข้าไป นี่เตะได้เหมือนกัน นี่คือภาพรวมคุณผู้ชมว่าเรื่องดีไซน์โอเคไหม ถ้าเทียบกันกับ CRV คุณผู้ชมว่าคันไหนสวยกัน ถ้าเกิดมาไทยแล้วหน้าตาแบบนี้เลยอะ มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่าคุณชอบหน้าตาแบบนี้กับ CRV คันไหนมากกว่ากัน นะฮะโอเคก่อนไปดูภายในนะเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดูกุญแจของ X-Trail เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ล็อกรถปลดล็อกเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้อันนี้เขาใส่เคสมาเป็น accessory พวงกุญแจก็ accessory นะครับ เปิดประตู นี่ภายในอย่างดีเลยแต่ขออภัยนิดนึงของอาจจะรกนะรถใช้งานจริงแล้วก็ ไม่ได้ไป drop ที่ไหนนะครับสตาร์ทรถ เหยียบ ไฟฉุกเฉินนี่ ไฟตัดหมอก เปิดไฟหน้าอ่ะลองให้ดู ระบบการทำงานของไฟเขา นี่คือไฟฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ นี่คือ เห็นป่ะ ไฟ daylight ก็ไฟเลี้ยวและไฟเลี้ยวมันจะเป็น step แบบนี้ด้วยไฟหน้า สีขาว นะไฟตัดหมอกสีขาวเหมือนกันแต่บางทีเมื่อกี้เปิดผิด นี่ประมาณนี้นี่คือการเปิดระบบไฟของตัว Nissan X-Trail ส่วนด้านหลังล่ะ นะครับด้านหลังเนี่ยลักษณะเดียวกันกับคลิกเลย แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ไม่ใช่ LED เต็มระบบ LED เต็มระบบแค่ไฟหน้านะครับอ่ะนี่พีเตอร์รีวิวอาริยะอยู่ เปิดประตูออกมานะครับดูซิการดีไซน์เขาเป็นยังไง แผงประตูตรงนี้วัสดุบุนุ่มนะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็ตรงนี้บุนุ่มเหมือนกันนี่หนังสังเคราะห์มือจับที่คุ้นชินกันมี memory มาให้2ตำแหน่งของเบาะปรับไฟฟ้าเนาะ ที่เท้าแขนเป็นหนังมือจับตัวนี้เป็นขอบที่เป็นพลาสติกทำลวดลายคล้ายๆโลหะกระจกลงไฟฟ้า4บานที่ปรับกระจกมองข้างนะฮะที่วางขวดด้านล่าง ลำโพงคันนี้เป็นลำโพงโบสด้วยบันไดนะฮะแล้วก็ที่พักเท้าแป้นเบรกเป็นคันเร่ง ที่เปิดฝากระโปรง นะส่วนเบาะนั่งนี่เป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้อ้าว
เลย
สวัสดีครับ
นี่คุณ Cokey P กำลังรีวิว
ยืนตากฝนกัน
ทำกันอยู่สองคนนะครับ
โอ้ ย
เราแอบอยู่ตรงนู้นนะครับ Cokey P อยู่ตรงนี้ฝากติดตาม Cokey P นะครับกำลัง
ฝากด้วยครับนาเต้ยครับ
รีวิว X-Trail อยู่นะ
X-Trail ครับ
ครับผม
ดูน้ำมาเซล คันอยู่ตั้งนู้นเดินมา
หน่อยนะครับ
<laughs> นี่นะฮะตัวเบาะนั่งหนังสังเคราะห์ ส่งมาดีนะแล้วก็ปรับได้มีดันหลังมาให้แล้วก็เรื่องของการนั่งผมว่านั่งสบายใช้ได้เลยนะครับส่วนพวงมาลัยอันนี้เป็น generation ใหม่ของทางนิสสัน นะสมัยนี้เขาใช้แบบนี้กันแล้วถ้าไทยมาผมว่าสวยคุณผู้ชมว่าสวยไหมผมชอบพวงมาลัยนี้มากกว่าปัจจุบันที่ใช้อีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆคือมันนุ่ม ปัจจุบันน่ะนิสสันน่ะที่ไทยอ่ะพวงมาลัยมันจะแข็งๆ grip มันจะแบบกระด้างกระด้างหน่อยไอเนี้ยนี่คือหนังเลยเป็นหนังสังเคราะห์นะแล้วมันบุนุ่มมาเลยมาสักทีเถอะพวงมาลัยแบบเนี้ยนะฮะ ด้านข้างตรงนี้ เป็นหนังนะฮะตรงนี้เป็นช่องแอร์อันนี้ที่ปรับเรื่องของระบบต่างๆ trip reset เปิดฝาท้ายไฟฟ้าจอ display กลางเป็นดิจิตอลเต็มระบบแบบนี้นะครับแล้วก็คอนโซลกลางผมว่าดูดีทีนี้เราไปลองนั่งกันดีกว่าไป ปิดประตูนะ เข้ามาภายในนะฮะ design language ใหม่ของทางนิสสันเนี่ยจะมาแบบเนี้ยแหละ เป็นแนว Y นะครับ ด้านบน นุ่ม ตรงนี้นุ่ม ตรงนี้เป็นลายไม้ แต่ลายไม้ไม่ได้ดูแก่ ลายไม้ดูสปอร์ตใช้ได้นะครับ เอาง่ายๆ วัยรุ่นก็ใช้ได้แหละ ไม่ได้ดูแบบเถอะทะเกินไป เคสด้านหน้าเป็น hard case แล้วก็ลงแบบ soft ช่องแอร์ฝั่งซ้ายนะครับ จอกลางอันนี้เป็น display เป็น interface ใหม่ ซึ่งจอมันชัดมากนะ เออใช้ได้เลย แล้วก็ความติดนิ้วพอได้นะ เออ ถือว่าโอเคเลยแหละ นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียง ลดเสียงคาเมรานี่กดดูซิ กล้องรอบคัน ตรงนี้มุม 360 องศา กล้องชัดไหม ใช้ได้นะครับ ก็คล้ายๆ Kicks อะ ความชัดประมาณนั้นนะครับ นี่คือกล้องหน้านะฮะ แล้วก็จะมีโหมดการถอยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วย กดอีกทีนึง เปลี่ยนมุมเป็นด้านซ้าย อันนี้คือมุมด้านหลัง ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วของนิสสันก็คือกระจกแบบนี้ เป็นกล้องนะครับ พอตบออกไปก็เป็นกระจกปกติ ที่เก็บแว่น ตรงนี้เหมือนที่บ้านเราเลยนะครับ ตัวไฟนะฮะ แล้วก็ที่บังแดด มีที่เก็บการ์ด มีกระจก มีไฟ คนขับ มีกระจก มีไฟ นะฮะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างเป็นช่องแอร์ แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิแยกโซนซ้ายขวานะฮะ ปุ่มจะเป็น gloss black แบบนี้ feeling ดีนะ รู้สึกไม่กอแก๊ก ใช้ได้อยู่นะแต่มันคือพลาสติกแหละ นี่แล้วก็เขาจะมีตัวเบาะนั่งที่เป็นฮีเตอร์นะฮะ แล้วก็ด้านล่าง USB A1 C1 Power Outlet ปุ่ม Push Start ที่วาง Wireless Charge ซึ่งจะมี Ambient Light โหมดจอดอัตโนมัติ โหมด EV โหมด e-pedal อันนี้ตามที่เราใช้ใน Kicks เลย เกียร์เป็น e-shifter แบบนี้แล้วนะครับ เหยียบเบรก บีบ กดลงเกียร์ D เกียร์ B นะฮะกดขึ้นไปเกียร์ N บีบเข้าเกียร์ R กดเกียร์ P ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่เขามีอะไรบ้าง X-Trail Off Road Snow Auto Eco เราเป็น Auto ไว้ละกัน ที่พักแขนเปิดออกมา โอ้โห อันนี้เหมือนรถยุโรปเลย แยกแบบนี้ซ้ายขวา แล้วก็ด้านล่างมีที่วางของอีกนะ ดูการนั่ง นี่คือ Cokey P ใน New Nissan X-Trail e-Power e-4ORCE นะฮะ โอ้ชื่อ e-Power e-4ORCE ใช้ได้นะความโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ตัวเบาะนั่งผมว่าโอเคเลยนะครับ นั่งสบายใช้ได้ทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อนะครับ ว่าเป็นอย่างไรไป นี่เปิดออกมา เฮ้ย กว้างกว่าเดิมด้วย แล้วก็รู้สึกว่าองศาการเปิดประตู มัน 90 เลยเนี่ย อ่ะ เห็นป่ะ 90 เลย ตีออกมาอย่างนี้ขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะครับ อันนี้เป็นม่านก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามาไทยจะมาหรือเปล่านะ จะตกทะเลหรือเปล่านะ แต่ถ้ามามาเถอะ มันจะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย มือจับตรงนี้เป็นนุ่มหมด กระจกลงไฟฟ้า สุดไหม ไม่สุด นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยปรับเอนได้ พับเป็นไง พับได้ประมาณนี้นะ เฮ้ย เกือบเรียบอยู่ เกือบเรียบอยู่นะครับ ตรงนี้คือองศาชันขึ้นมา drop ลงไปนะฮะ แล้วก็เบาะสามารถสไลด์ได้ นี่ตรงนี้มีช่องแอร์2ตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะมีเบาะฮีเตอร์ไม่มาไทยแน่นอนอยู่แล้ว USB A1 C1 นะฮะ มีซันรูฟ ไฟส่องสว่าง มือจับ ลองนั่งดูหน่อยสิ ดึงที่เท้าแขนลงมา ดึงเชือกนะฮะ ก็จะเป็นที่เท้าแขน เป็นที่วางแก้ว ใช้ได้ โปร่งมาก แล้วก็นี่คือตำแหน่งที่ผมขับขึ้นเขามานะ สูง 172 legroom เหลือใช้ได้นะฮะ ไขว่ห้างได้ ข้างบนเหลือ แล้วก็ตัวเบาะสามารถสไลด์ได้ด้วย นี่ เบาะสไลด์ได้ แล้วแต่การใช้งาน work ว่ะ โอเค ทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ว่าห้องเครื่องเขาเป็นยังไง ก่อนจะปิดคลิปกันเดี๋ยวเราจะต้องกลับประเทศไทยกันแล้ววันนี้ กระโปรง เดี๋ยวดูกันซิว่าห้องเครื่องเขาเป็นไง และสเปคก็เป็นยังไงบ้าง เปิดห้องเครื่องมานะครับสำหรับตัว Nissan X-Trail e-Power e-4ORCE รุ่นนี้นะครับ ภายในห้องเครื่องเป็นแบบนี้ยังไม่มีโช้คนะ ยังเป็นเหล็กปกติ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะครับ ส่วนตัวฝาปิดเครื่องยนต์อันนี้เท่มาก เป็นพลาสติกแข็งไม่ได้เป็นนุ่มนะครับ เขียน Nissan e-Power นะครับ โดยสเปคของตัว X-Trail ที่ขายที่ญี่ปุ่นรุ่นนี้ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะมาไทยนะ ความเป็น e-4ORCE เนี่ย ก็พูดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เขามาพร้อมเครื่องเบนซิน 3 สูบ 1.5 ลิตร 144 แรงม้าที่ 4,400 ถึง 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ย 250 นิวตันเมตรนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์คู่นะครับ โดยมอเตอร์ตัวหน้าเนี่ยรหัส DM46 นะฮะ 204 แรงม้า 330 นิวตัน มอเตอร์คู่หลังรหัส MM48 136 แรงม้า 195 นิวตันเมตรนะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็นตัว Multi-Link ดิสเบรก4ล้อ ก็ขับแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันจ้ะ ปิดฝากระโปรงนะ 3 2 1 วิ่งแน่นอยู่นะ ครั้งนี้เราจะไม่ได้มี POV นะ เราจะรีวิวรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดกล้องขับนะฮะลงเขากันว่าเจ้า Nissan X-Trail e-Power e-4ORCE รุ่นนี้เป็นอย่างไร เปลี่ยนมุมกล้องไปเจอกันครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็พาชมรอบคันไปแล้วภายนอกภายในนะครับ ครั้งนี้เรามาลองขับกันดีกว่านะฮะต้องบอกกันเลยว่าเรื่องของ feeling การขับเนี่ยอาจจะไม่ได้ทดลองจัดเต็มมากมายนักเหมือนตอนที่อยู่ประเทศไทย แล้วก็ไม่ได้เป็นมุมมอง POV เพราะว่าเอาจริงๆคือเราแอบกังวลนะครับว่าเฮ้ยเราจะมาลอง0ถึง100เราจะมาลองอัตราเร่งมันไม่ใช่ไงเอาเป็นว่าขอติดเป็นมุมมองนี้ละกัน ถ้าคุณผู้ชมชอบมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับเราก็จะได้รู้ไงว่าเฮ้ยแบบนี้ดูสบายมากกว่า ดูรู้สึกถึง feeling มากกว่า ก็ว่ากันไปแต่ยังไงผมว่า POV ยังต้องมี เพราะว่ายังมีกลุ่มที่ชอบอยู่นะครับก็ลองดูกันไปเนาะปรับกันไป จะได้มีผู้ชมที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะขับขึ้นมาที่ สวนสาธารณะบนเขานะฮะแล้วก็เป็นทางคดเคี้ยวระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ลองเรื่องของ feeling handling พวงมาลัยนะครับแล้วก็ช่วงล่างการขับขี่ Nissan X-Trail คันนี้แน่นอน นะครับอย่างแรกเลยอันนี้ผมขับมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ขอเล่าให้ฟังหน่อยว่า ถ้าเกิดคุณขับหรือคุณใช้ตัว X-Trail รุ่นก่อนหน้าอยู่ feeling ต่างกันพอสมควรเลย เกือบจะ 70-80%เลย เพราะว่าคันนี้เนี่ย นอกจากดีไซน์แล้วนะครับ เรื่องของการ setting driving dynamic ผมว่ามาในทิศทางที่ดีกว่าด้วยนะ อย่างเนี้ยพวงมาลัยนะครับอัตราทดอันนี้ผมว่าดีเลย เนียนกริบเลย คือถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย มันจะมีระยะฟรีในช่วงความเร็วต่ำเยอะ ระยะโหวงๆเยอะนะครับ แล้วพอเราหักพวงมาลัยก็จะมีแบบเวียงเวียงหน่อยนึง แต่คันนี้พวงมาลัยเนียน นะครับ ระยะฟรีเนี่ยมีเล็กน้อย และก็เป็นรถที่พวงมาลัยไม่หนักด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่ามันคล่องตัวมากเนี่ย ขออนุญาตนะตรงนี้นะ ขวาซ้าย ขวาซ้ายเห็นป่ะ ขวาซ้ายเห็นป่ะ ไปตามสั่งเร็วใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งเนี่ยคือ feeling รถคันใหญ่นะ sizing ก็คือ CRV เพราะฉะนั้นการที่ทำได้ขนาดเนี้ยผมว่า setting driving dynamic ทำมาดี balance ตัวรถดีใช้ได้เลย ถ้าขับตัวเก่าอยู่จงรู้ไว้เลยว่าขับดีกว่าตัวเก่าพอสมควรนะครับ เรื่องของการดีไซน์ส่วนหนึ่งและในมุมผมผมว่าผมชอบมันดูดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ feeling touching ดีขึ้น รวมไปถึงการขับขี่ก็ดีขึ้นด้วยนะ ดูการเข้าโค้งนะ ใส่หน่อยดิ นี่ เข้าโค้งไปฟ้าบเข้าไป นี่ แล้วก็ตัวคันเร่งเนี่ย ถ้าคุณขับนิสสันคิกอยู่นะครับ ก็ feeling เดียวกัน มันจะเป็นคันเร่งที่เราไม่ได้แบบว่าเหยียบแล้วมันพุ่งพรวดขนาดนั้น มันจะมีระยะฟรีนิดนึง เช่นถ้าเราปล่อยคันเร่งก็จะไหลแบบนี้ ถ้าเราเหยียบไปประมาณ 5%แทบไม่ไหลเลย พอเราเหยียบประมาณ 10%เริ่มมาแล้วนี่นี่ นี่เริ่มมาแล้วเห็นป่ะ เริ่มมาแล้ว ข้างหลังขออภัยด้วยนะครับ มีเสียงของ กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับการขับขี่เนาะ นะแต่เนี่ยภาพรวม การขับขี่คดเคี้ยวบนทางขึ้นเขาลงเขาที่ประเทศญี่ปุ่นผมว่าโอเคนะเนี่ย ความคล่องตัวความกระฉับกระเฉงผมว่าได้เลย ไปได้เรื่อยๆเห็นว่าเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งการเก็บเสียง พอเขาเป็น e-power แล้วเนี่ย เครื่องเขาจะติดมาน้อย เพราะเขาเป็น gen ใหม่ด้วย อย่าง e-power gen แรกของ Nissan Kicks เนี่ยเครื่องจะติดมาบ่อย พอเป็น gen ใหม่ที่เป็นไบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์นะครับอันนั้นก็จะติดน้อยลงมาหน่อยหนึ่งแต่ถามว่าการขับขี่ด้วยไฟฟ้าเนี่ยมันไกลขนาดไหน รถประเภทนี้ทั้ง e-power และ eHEV Honda นะครับไม่ได้เป็นรถที่สามารถขับด้วยไฟฟ้าได้ไกลอะนะฮะ เดี๋ยวผมหลบให้ก่อน นี่ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ก็จะแคบๆนิดนึงไม่แปลกใจว่าทำไมเคคาถึงได้รับความนิยมเพราะมันคล่องตัวนะครับมันไปได้ง่ายนะโอเคนี่ลงทางเนิน นะอย่างที่บอกว่า พอเป็นรุ่นนี้นะครับตัวคันเร่งตัวอะไรหลักการใช้งานการทำงานใกล้เคียงกันกับคลิกแต่พอเหยียบเต็มๆมันจะมาพุ่งมันจะมาเร็วกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวมอเตอร์คู่ด้วยนะครับมอเตอร์คู่หน้ามอเตอร์คู่หลังคนละสเปคกันนะ แรงม้าแรงบิดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยต้องบอกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะนิสสันเยอะมากนะ รถนิสสันเยอะมากโน้ตนี่อย่างสวยเลย เนี่ยขับบนถนนเนี่ย1 2 3 4เมื่อกี้สวนมา4คันแล้ว ด้านหลังไม่ใช่คาราวานเรานะด้านหน้าพี่เต้ย Autolife Thailand ได้รับความนิยมเยอะมากแล้วก็ e-pedal มีมาพอกดเปิดเหมือนเดิมนะครับที่เราเข้าใจคือ พอเรายกคันเร่ง รถมันก็จะหน่วงให้แล้วสิ่งความดีงามคือถ้าคุณใช้เก่งๆเนี่ยนะฮะมันก็จะ gen ไฟกลับแบตได้เยอะแล้วมันก็จะประหยัดเพราะว่ามันเป็นรถที่ถ้าเกิดคุณนะฮะชอบการขับขี่แบบรถไฟฟ้ามันไปได้เลย แค่คุณไม่ต้องหาที่ชาร์จนี่มันคือ character เขาแต่ต้องเน้นย้ำนิดนึงว่า e-power Nissan ไม่ใช่รถที่เน้นอัตราบริโภคน้ำมันแบบประหยัดจี๊ดจ๊าดนะ ไม่ใช่รถประหยัดผมพูดอย่างนั้นเลยถ้าเกิดคุณบอกว่า eHEV Honda ประหยัดอันนั้นจริงอันนั้นคือเน้นประหยัดจริงแล้วก็แรงต้องยอมรับว่า Honda เขาดีไซน์มาดีแต่พอเป็น e-power Nissan เนี่ยมันจะต่างจาก Honda ตรงที่พอเป็นความเร็วสูงความเร็วปลายมันจะไม่ได้วิ่งด้วยไฟฟ้าแล้ว Honda เขาจะวิ่งด้วยเครื่องเขาบอกว่าการใช้ความเร็วสูงเนี่ยนะครับหรือความเร็วแบบวิ่งยาวๆเนี่ยวิ่งด้วยเครื่องจะประหยัดกว่าซึ่งเขาทำถูกต้องแล้วแต่ e-power Nissan เนี่ยจะไม่มีจังหวะไหนที่วิ่งด้วยเครื่องเลยเครื่องมีเพื่อปั่นไฟอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ feeling สไตล์ต่างๆผมว่าโอเคมากแล้วก็ e-pedal เนี่ยดึงหน่วงเลย นะครับส่วนระบบความปลอดภัยคันนี้ก็เป็นตัวPro Pilot 2 ก็จะเนียนมากกว่าที่ขายในบ้านเรา Adaptive Cruise Control Lane Keeping มีมาอย่างเนียนเลย นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเดี๋ยวผม พาไปลองอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะตอนนี้มีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งเรื่องเส้นทางเรื่องของเวลานะครับเรามาเอา First Im ในการรีวิวในการขับให้คุณได้ทราบกันประมาณนี้ละกัน นะครับก็นี่ติดไฟแดงญี่ปุ่นอยู่ที่ประเทศนี้คุณต้องเขาเรียกว่าเคารพกฎจราจรสุดๆเลยนะทั้งความเร็วทั้งเรื่องของการระวังคนแล้วก็เขาจะขับขี่รถไม่เหมือนที่บ้านเรานะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยตามสี่แยกส่วนใหญ่ซ้ายคือผ่านตลอดแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะซ้ายผ่านตลอดไม่มีนะอย่างน้อยคุณเห็นแยกคุณเลี้ยวซ้ายไปคุณต้องดูดีๆถ้ามีคนคุณต้องเบรกเพราะถ้าเกิดคุณชนคนขึ้นมาหนัก นะฮะ แจ้งไว้ทราบนิดนึง แล้วก็กฎระเบียบเขาค่อนข้างเคร่งครัดมาก เดี๋ยวเราสรุปรวมความหน่อยละกันนะฮะแล้วก็ปิดคลิปในนี้เลยสำหรับตัว New Nissan X-Trail e-Power e-4ORCE รุ่นนี้นะฮะผมค่อนข้างประทับใจหลาย ๆ อย่าง เรื่องดีไซน์เรื่องรูปทรงเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ในมุมผม ผมว่าดูโมเดิร์นกว่าตัวเก่า แล้วก็เรื่องของภายในเนี่ยอันนี้ชอบกว่าตัวเก่าเยอะเลย ทั้งเรื่องแดชบอร์ดทั้งเรื่องจอ ทั้งเรื่องพวงมาลัยเนี่ยเพราะผมไม่ชอบนิสสันปัจจุบันในไทยนะพวงมาลัยเขาเนี่ย grip โคตรแข็งเลย เป็นหนังสังเคราะห์ที่มันแข็งมาก grip ใหญ่อัลเมร่าอย่างเงี้ยแม้ว่าจะปรับมาแล้วมันก็ยังแข็งอยู่ เทียบกับ CRV แล้วเป็นยังไง ผมว่าความสนุกสนานในการขับขี่คันนี้ไปได้ดีกว่า CRV นะ ระบบขับ 4 e-4ORCE เขาเนี่ยค่อนข้างกระฉับกระเฉงเลย แต่ถามว่าทั้ง 2 คันดีทั้งคู่ไม่ดีทั้งคู่นะครับ แต่ CRV แอบจะประหยัดกว่า ก็อ่ะฝากไว้ด้วยละกันค่อนข้างประทับใจดีขึ้นทุกด้าน ขับดีขึ้น ระบบดีขึ้นนะฮะ แล้วก็เรื่องของ feeling ทุกอย่างผมว่าโอเคเลยแหละ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ละกันนะฮะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ